สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE X2 นะครับทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตนะครับเอ่อห้องปลูกของเรานะครับว่าไปถึงไหนแล้วคือตอนเนี้ยช่างอ่ะได้กลับบ้านไปแล้วนะครับเพราะว่าเสร็จหมดแล้วผมให้ช่างทำแค่นี้นะครับก็เสร็จหมดแล้วลงทุนไปงบประมาณก็ประมาณเอ้ยนี่ยังไม่ได้คิดนี่หว่างบประมาณไม่ได้คิดว่าอยู่กับพ่อผมนะครับเดี๋ยวรอให้มาเคลียร์อะไรบิลเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าเท่าไหร่นะครับก็สำหรับคนที่อยากต้องการนะผมว่าแค่นี้ก็โอเคละแล้วก็ตกแต่งเอาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ทำเองได้นะพวกอย่างเช่น
แล้วสีอ่ะ
ไฟฝ้าอะไรเงี้ยแล้วก็สีเงี้ยทาเองได้อย่างเงี้ยนะ ไฟเดี๋ยวผมให้เออเพื่อนของพ่อผมมาทำแทนแล้วกันเพราะว่าเขาทำไฟเป็นนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามา นี่ใครอยู่ข้างน้ำอ่ะ ใครอ่ะ ทำอะไร ไอ้ <laughs> มาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับว่า ตอนเนี้ยเหลืออะไรบ้างนะครับที่เราต้องทำเองบ้างนะครับผมก็คือเอาจริงอ่ะมันย่นมันย่นเงินเงินที่เขาทำอ่ะได้เยอะเลยนะที่เวลาเอามาทำเองอ่ะ
อืม
เนาะสำหรับคนที่แบบว่าคุมงบอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่แบบว่าเหลืองบไปเหลือก็ให้ช่างทำให้เสร็จเลยทีเดียวก็จบนะครับแต่ว่าเนี่ยผมคุมงบให้มันอยู่ที่ผมตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเอาเงินตรงที่มันเหลือเอาไปต่อเติมอย่างอื่นได้ถูกไหม
อืม
ผมพูดถูกไหม
ถูกครับ
ขี้เสลดเต็มคอเลย
ใช่
เป็นโควิดปะ
นี่แล้วก็อันนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า เป็นรอยจารึก
อืม
ว่าเราทำไปวันไหนแล้วเราทำเราทำวันอย่างเช่นแบบวันนี้วันนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องจารึกว่าเออ เราทำวันนี้นะสมมติเวลาเราเดินผ่านเนี่ยเราจะได้รู้นี่ครับเป็นรอยจารึก
อืม
เพิ่งเริ่มเมื่อกี้ด้วย
รอยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้เลย
หมีควายเหรอ <laughs> ลูกหมีควาย
อืม
ไม่ใช่อันนี้เป็นรอยส้นตีนหมานะครับแม่งเดินแม่งไม่มองอ่ะดูดิอันนี้เขา
ดาราเขาเป็นดาราท่านหนึ่งเขาเหยียบได้
<laughs> ลูกเขาไม่ได้เทเยอะนะก็เทแค่หน่อยเดียวมันก็มาเหยียบตรงเนี้ย
เขาเคยควย เออ
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นประตูบานสวิงนะครับราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลอกเพราะว่าเราต้องทาสีอีกเรากลัวมันเลอะเดี๋ยวเราค่อยลอกที่หลังมาเข้ามาดู
อืม
นี่
อ่ะเขาลืมไป
มันก็อาจจะมืดๆนิดนึงมืดไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมก็ตอนนี้นะครับฉาบอะไรเสร็จหมดแล้ว ฉาบเสร็จเทพื้นเสร็จหมดแล้วนะครับพื้น ผมเลือกที่จะเอาเป็นพื้นที่เขาเท แบบดิบๆไว้เพราะว่าสมมุติว่าเวลาเราจะผสมดินหรือปรุงดินในเนี่ยมันจะได้เลอะแบบเราจะได้เก็บกวาดง่ายแล้วก็ไม่อยากให้มันเลอะกระเบื้องอ่ะหรือกระเบื้องมันเก็บกวาดง่ายกว่าวะ
อืม กระเบื้องเก็บกวาดง่ายกว่า
อยากจะขัดอ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะแต่ผมแบบเออเวลาน้ำมันลงเงี้ยให้มันซึมลงปูนไปเลยก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันง่ายๆสำหรับ ชอบดิบๆอ่ะเอาง่ายๆเถอะ
อืม
นะเสียงมันอาจจะก้องๆหน่อยเพราะมันยังไม่มีของอะไรมาวางนะครับก็ นี่นะครับเสร็จหมดแล้วห้องก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะถ้าเกิดเป็นมือต่อกันอันนี้อันนี้คือความความกว้างนะความกว้างมือต่อกันก็น่าจะประมาณสองคนสองคนหน่อยนึง
อืม
นะถ้าเกิดกว้างเลยก็สองคนหน่อยนึงแล้วก็ไม่รู้ประมาณเท่าไหร่สี่เมตรนะเนี่ยสี่เมตรอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า ตรงเนี้ยสี่เมตร ความกว้างสี่เมตรความยาวจากนี่ถึงนู่นเจ็ดเมตร
อืม อืม
เจ็ดเมตรก็ถือว่ากำลังดีนะครับตอนแรกผมว่าจะกั้นตรงนี้ด้วยที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วจะกั้นตรงนี้แต่ว่าเราไม่ได้กั้นแล้วนะครับเพราะว่าให้มันแบบโล่งๆเผื่อเราจะทำแบบว่า ระบบรดน้ำแบบ auto อะไรเงี้ยเผื่อผมจะเอาถังมาตั้งตรงนี้สองถังนะเอออันนี้ผมคิดไว้ในใจแล้วว่าผมต้องจะทำระบบรดน้ำ
อืม
auto เพราะว่าเวลาผมตื่นขึ้นมาเงี้ยแล้วแสงหาแสงกัน เวลาผมตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมผมตื่นประมาณแปดโมงแปดโมงถึงเก้าโมงเลยมันค่อนข้างที่จะสายนะครับทุกคนผมอยากรดน้ำประมาณสักช่วงหกโมงเจ็ดโมงเงี้ยเราก็สามารถตั้งได้นะครับว่าให้มันรดตอนหกโมงเจ็ดโมงประมาณนี้ ก็ เดี๋ยว ตรงนี้เราจะทำเป็นโซนปลูกของเราโดยตรงนะครับเป็น สำหรับปลูกเลยไฟเราผมต้องบอกก่อนนะครับว่าฝ้าตอนนี้เราไม่ได้ติดเพราะว่าเราต้องทำเองถูกไหม
อืมอืม
เราต้องทำเองเราจะซื้อฝ้ามานี่แหละเดี๋ยวผมช่วยพ่อผมทำนะพ่อผมบอกเลยพ่อผมทำให้ก็เดี๋ยวเราจะยิงขึ้นไปแล้วก็ยึดติดกับนี่ไปเลย
คานเหล็กเนี่ย
ใช่ยึดติดกับคานเหล็กแล้วก็ เอ่อ เอาปูนยาให้มันเป็นห้องทึบ
อืม
ถ้ามันเป็นห้องทึบจริงๆเลยแล้วก็พวกระบบไฟเราจะใช้ปลั๊ก ยิงขึ้นไปติดตรงฝ้าเหมือนกันแล้วเวลาเราแขวนไฟอ่ะเป็นไฟบาร์พวกไฟบาร์เราจะไม่ให้สายมันระยงระยางเลอะๆแบบมั่วๆเราติดไฟบาร์ปุ๊บสามารถเสียบปลั๊กด้านบนได้เลย
อืม อืม อืม
ง่ายมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินปลั๊กนี่เดินปลั๊กนี่นะครับเพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นโซนอย่างเช่นเอ่อ photo ต้น photo ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่า photo อ่ะมันต้องปรับไฟเราจะต้องเอาไว้โซนหนึ่งเพราะว่า photo กับ auto มันใช้ไฟคนละแบบกันนะครับมันตั้งไฟคนละแบบกัน photo โซนหนึ่งแล้วก็ auto auto เผื่อเดี๋ยวเราเอ้ย auto น่าอยู่ข้างนอก photo น่าจะอยู่ในตู้นะเพราะว่า เพราะว่าผมปลูก photo น้อยตอนเนี้ยผมจะเน้นเป็นพวก auto มากกว่าเพราะว่ามันได้ผลผลิตไวมากนะครับก็ เดี๋ยวเราเอา photo เอาไว้ในตู้แล้วก็ auto เอาไว้ข้างนอกแทนนะก็จะประมาณนี้ก็ พัดลมดูดอากาศมีสองตัวแต่ว่าไม่ได้ใช้หรอกเดี๋ยวผมจะหาซีลมาซีลออก ผมจะหาที่ซีลเขาเรียกว่าที่ซีลเลยนะซีลพวกเอ่อทุเรียนอะ
อืม
ซีลใสๆอะนะ
อ่า
หรือเราจะซีลนี่ ซีลนี้ให้หมดเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเพราะว่าเราจะถ่ายอากาศเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็พอแล้วผมมันมันไม่รู้มาเกี่ยวหรือเปล่าแต่ผมว่าเอออยากระบายอากาศมันทิ้งอย่างเงี้ยเช่นอากาศมันเนี้ยมันแบบ มันไม่มีที่เข้าที่ออกเงี้ยเราก็ระบายทิ้งบ้างเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับก็ให้มันจบจบ season อ่ะเออจบจบจนทำดอกแล้วเราค่อยระบายออกออกทิ้งนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละห้องปลูกของเรานะครับก็จะไม่ค่อยใหญ่มากมาย
อืม
ฝากด้วยนะครับฝากพวกพี่ๆนะครับที่ปลูกอยู่นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะผมก็มือใหม่นะครับก็อยากจะลองปลูกดูบ้างเพราะว่าผมก็ชอบในการปลูกนะครับที่บ้านผมก็ชอบในการปลูกแต่ผมแบบ ชอบพวกการปลูกที่มันยุ่งยากนิดนึงพวกไอ้สายเขียวเนี่ยมันถามจริงมันยุ่งยากไหมมันใครๆก็ปลูกได้แหละแต่ถ้าเกิดปลูกให้มันได้ผลผลิตที่ดีอ่ะปลูกยากนิดนึงนะเราผมก็ไม่ได้กล้าพูดว่าผมปลูกดีแต่ผมว่าอยากพัฒนาฝีมือให้มันแบบ
อืม
ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็เราก็เลยต้องลงทุนนิดนึงนะครับให้ระบบไฟดีระบบรดน้ำดีอย่างเงี้ยดินเราก็ปรุงเองนะครับแต่ว่าดินที่ผมยังไม่สอนปรุงนะเพราะว่า ตอนเนี้ยปุ๋ยมะพร้าวมันหมด <laughs> ปุ๋ยมะพร้าวหมดก็เลยอุปกรณ์ผสมอ่ะมันยังมันยังไม่มีมันมีคนทักมาบอกว่าพี่สอนผสมดินหน่อยผมอยากจะสอนอยู่แต่ตอนเนี้ยของมันยังไม่ครบนะครับก็
อืม
เรามาดูข้างนอก คือข้างในผมลืมบอกว่าผมจะทาสีเป็น loft นะ
ลอสแอนเจลิส
ถ้าเกิดคน loft จะรีดอะไรอ่ะ ถ้าเ<laughs> เกิดคนไม่รู้จัก loft ก็คือ loft แบบเหมือนอยู่ในสตูอ่ะที่มันเป็นลายมั่วๆที่เขาปาดมั่วๆมั่วๆให้มันดูแบบคลาสสิกคลาสสิกนะอันนั้นเขาเรียกว่า
อืม
loft แต่ว่าข้างนอกเราอ่ะ เราจะทาเป็นสีขาวล้วน ข้างนอกนี้นะเราจะทาเป็นสีขาวล้วนเพื่อให้มันเข้ากับขอบประตูนี่ผมไม่อยากให้มันตัดกันเพราะว่าผมอ่ะ คิดไว้ในอยู่ในใจเพราะว่าตอนนี้อิฐมันเหลือใช่ปะ อิฐมันเหลืออยู่หน่อยนึงผมอยากจะก่อขึ้นมาสักประมาณบล็อกนึงก็ได้ก่อขึ้นมาบล็อกนึงแล้วก็ประมาณนี้แล้วความยาวยาวถึงโน่น
อืม
เพื่อที่จะปลูกกระบองเพชรให้มันตัดกับสีขาว
อืม
มันจะดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อเมริกาบางนา
อันนั้นก็ได้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราทำสีขาวแล้วก็ปลูกกระบองเพชรข้างหน้าเพื่อแบบเวลาเรามาถ่ายรูปโกโก้อย่างเงี้ย
อืม
มันจะได้ดูแบบเออเป็น feel เอ่อคาวบอย <laughs> ไม่เกี่ยวพี่อะไรเลย <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็เหลืออ่ะตอนนี้นะพูดก่อนเหลือไฟ ระบบไฟเหลือระบบไฟทาสีทาสีไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็หลักๆเลยก็จะมีเป็นระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำนะน้ำ ผมอยากจะต่อก๊อกเข้ามาข้างในเลย
อืม
อยากจะต่อก๊อกเข้ามาข้างในเวลาเราเปิดน้ำใส่ถังเนี่ยไม่ได้เปิดง่ายๆผมไม่อยากยกถังเข้ายกถังออกเพราะถังค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ถังใหญ่ประมาณนี้เลยอ่ะใหญ่ถังใหญ่เพื่อที่จะใส่น้ำถ้าถามว่าทำไม
นี่เอาท่อต่อตรงนี้เลยสิตุ๊บเข้าไป
ใช้น้ำไปลดก็เป็นน้ำประปาเนี่ยแหละลดแล้วก็ปรับค่า พี เอช เอานะครับ
อืม
ปรับค่า พี เอช เอาให้มันเหมาะสมกับต้นไม้ที่เราจะปลูกนะเออก็ประมาณนี้ก็ด้านหลังเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังแล้วกันด้านหลัง คือฉาบหมดแล้วนะเนี่ยฉาบหมดแล้ว อันนี้ก็เพิ่งซิลิโคนเพิ่งยิงไปนี่
นิ่มๆเลยอ่ะ
นิ่มๆอยู่เลย ไม่อยากไปจับมันแต่ผมจับไปแล้วล่ะผมจับบุ๋มเลยดูดิ
อืม แล้วเป็นโอ้ย
ด้านหลังนะทุกคนมาดูด้านหลังด้านหลังก็จะรกหน่อยว่ามันเป็นห้องน้ำไงเนี่ยให้ดู
ด้านหลังมีอะไรติ๋ว
ไม่ใช่เอ้ยมีปะวะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มีผมไม่มีสิวเพราะว่าผมไม่ชอบผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบถอดถอดเสื้อนอน
เออ
ไอเนี่ยชอบถอดเสื้อนอน
ไม่เคยอะ
<laughs> ไอ้นู่นตัวดีไอ้ไอ้อะไอ้ไอ้อะ
ปอดบวมเอ้ยตัวนู้นอะ อืม
หนูเคยเจอประสบการณ์ตรงนี้ครั้งหนึ่งเจองู
ก็ รอโอ้น่ากลัวจัง้
มาเล่นสแนป โอ ไม่มองหน้างูมั่งวะค่ะโอ้
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับด้านหลังก็จะเป็นโล่งๆแต่อยากจะทำแบบเป็น เออ
ปะ
เป็นเอาไว้อย่างนี้แหละ
อืม
จะทำอะไรไม่จะทำอะไรข้างหลังก็คือมาข้างหลังมันไม่มีที่แบบมองเห็นอะนะ
อุ้ยมดกัด
มีโอ้ยมีมดด้วย
ข้างหลังก็เป็นข้างหลังแหละ
ก็ตรงนี้แหละทุกคน ไอ้ทำอะไรอ่ะ ไอ้ ทำอะไรกูเห็นนะ โคตรสลึงเลย ก็ตอนนี้อิฐบล็อกเหลือค่อนข้างที่เยอะว่ะ ไม่ใช่เหลือแค่อิฐบล็อกนะกูจะบอกไว้ให้
ปูนก็เหลือ
ปูนเหลือเพียบเลยไอ้เจม
เอาไป
ไอ้เจมเอาไปเอาเอาเอาปูนไปทำที่นู่นไหม
ทำอะไรวะ
อยู่บ้านเอื้อ เอาไปต่อเติมอ่ะชั้นสาม
โอ้ <laughs> สูงไปไหนอ่ะ
เอาเอาให้สุดเลยไง เอาให้สูงไปเลย สูงที่สุดในหมู่บ้านแล้วอ่ะในบ้านเอื้อ ก็ปูนเหลือเยอะนะแล้วก็อิฐเดี๋ยวผมพาไปดูปูนว่าปูนเหลือเยอะหรือเปล่าเพราะว่าที่มันเหลือเยอะไม่ใช่อะไรเพราะว่าสั่งผิด
เออ
เราสั่งปูนนี้มาแต่ว่าคนมาส่งอ่ะส่งมาอีกปูนนึงแล้วเวลาเราจะไปคืนเนี่ยมันคืนไม่ได้เพราะว่าเราเอาไว้นานแล้วกูก็เข้าใจนะเพราะว่าเออเอาไว้นานแล้วกลัวความชื้นกลัวอะไรเงี้ยคนขายเนาะ
ใช้ปูน อืม อืม กลัวมันแข็งกลัวมันอะไรด้วย
ใช่ใช่เอาไว้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ
อ่า
อย่างเช่นแบบเทด้านข้างเงี้ยด้านข้างผมก็ต้องเทนะตรงนี้
อืม
ตรงนี้เผื่อผมจะเท เออผมลืมบอกเลยตรงเนี้ยผมจะทำเป็นอีกโซนหนึ่งนะจะเทพื้นหมดเลยแล้วก็กั้นตรงนี้อีกทีนึง
ไหน
เนี่ยกั้นเนี่ย เนี่ยกั้นเอาเนี่ย
ไปไหนอีกอะ
กั้นมานี่ปุ๊บแล้วก็มันจะหล่นตรงนี้
ทำอะไร
ตรงนี้จะเอาไว้พวกดินไง
อ๋อ
เวลามาเวลาผสมดินหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันแบบเป็นฟุ้งๆหน่อยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
พวกเอ่อเพอร์ไลท์อะไรเนี่ยมันฟุ้งเวลามันโดนมัน โดนลมมันฟุ้งเราก็ต้องเอา
อ่า
ทำข้างนอกนะครับ
ได้
ก็ตรงนี้ไปไว้ที่โซนดินแล้วก็เผื่อจะเลี้ยงไส้เดือนสักสองสามถาด
ได้ได้กันเองกันเองเดี๋ยวทำให้
ไอเจมเลี้ยงเป็นไหมไส้เดือน
เป็น
เลี้ยงง่ายๆนะไส้เดือนไส้เดือนเป็นไส้เดือนสายพันธุ์
อืม
เอ เอฟ นะ
ใช่
ง่ายๆ ก็เดี๋ยวเราจะสักสองสามถาดพอเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ขยายพันธุ์ได้เยอะ
มันกินอะไรไส้เดือนกินดิน
มากินอันนี้มูลมูลวัว
เออ
ขี้วัว
ขี้วัว
ขี้วัวนมอ่ะไม่กี่กระสอบไม่กี่สิบบาทหรอกขี้วัว ก็แค่
สามสิบ
แพงไปนั้นอ่ะ
สามสิบห้าจริง
ไม่ถึง
ขี้วัว
ใช่เหรอ
เออ
ถูกกว่านั้นอีกนะดูในกลุ่มอ่ะ แพงก็ได้เอาเฮ้ยมีของเหลืออีกนี่หว่า
อะไรอะกระปูเอาไปหว่านเล่นกันปะแล้วเราเปิดร้านต้อนรบ
กระปู อืม ตำรวจดูร้านซ่อมรถ อาเจมอะไรอ่ะ
อย่าแซวดิ
อะไรอะพี่เปิดก็ไม่ได้
นี่ แบตหมดแบตหมดน้องก็ ของเหลือแค่นี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเราอันนี้ก็เหลือนะอันนี้ซื้อมาล่อนทรายนะก็เหลือ เดี๋ยวเราเอาไปทำนี่กันที่จับกุ้ง
เออ
ที่จับกุ้งกุ้งบ่อนี้แม่งเยอะจัด
หลังบ้าน
เอาไปทำเป็นเพลง
เออก็จะประมาณนี้แหละทุกคนห้องปลูกเราเดี๋ยวรอให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ทาสีอะไรพร้อม พร้อมที่จะมาปลูกอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงเพราะว่า
อืม เพราะว่าปูนมันพร้อมก่อแล้ว
เพราะว่ากูไม่มีคลิปลงกูเลยมาอัปเดตให้ดูนั่นแหละ
แล้วสุดหล่อพร้อมหรือยัง
ถ้าแบบไปหนุ่มไป
ฮะ ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังอ่ะ
ไป
ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับเอ่อปลูกต้นไม้หรือว่าคลิปที่เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเงี้ยเออกูจะได้ไปเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นกรรมกรนะนะเป็นกรรมกรเนี่ย
ใช่ <laughs> ไปถ่ายไปขอก็ถ่ายอ่ะพวกก็สร้างบ้านอยู่อ่ะ
โอ้ยบ้าเขาจะทุบเอา
ไปบ้านจัดสรรอ่ะโอ้พี่ขอถ่ายตรงนี้
โครงการบ้านอ่ะ พี่เขาก็ถ่ายหน่อยแม่งเขาจะเขกเอามานะ ไอ้เชี่ยนี่มึงเป็นใครกูจะทำงาน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนห้องปลูกของเราเดี๋ยวรอเสร็จให้มันเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยอะไรพร้อมปลูกพร้อมเอาต้นไม้เข้ามาเงี้ยเดี๋ยวพี่มาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ว่า ผมก็ต้องยอมอ่ะเพราะเวลาเห็นต้นไม้อ่ะ
อืม
คลิปกูไม่เหลืองก็แดงอ่ะมันมีอยู่แค่สองอย่างนี้แหละเพราะมันเป็น
ใช่
เออเมืองไทยอ่ะถูกกฎหมายใช่แต่ว่า YouTube อ่ะมันก็ยังผิดกฎหมายอยู่เพราะว่า YouTube มันทั่วโลกไงถูกไหมประเทศอื่นก็ยังมีที่มันผิดกฎหมายอยู่
ไม่รู้ อืม ใช่ เด็ก เพิ่งคลอดยังดูเลย YouTube อ่ะ
<laughs> เออใช่มันยังผิดกฎหมายเออก็ก็ถ้าเกิดคนอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาผมก็จะจำใจอ่ะเออคลิปนั้นก็ยอมแดงไปแล้วกันเดี๋ยวผมลงให้ดู
ไม่เราลงไอจีได้นี่
มัน ลงไอจีได้แต่ว่า
ฝากติดตามไอจีดิ
ฮะ
ฝากติดตามไอจีไง
เออฝากติดตามไอจีด้วยแล้วกันเป็นไอจีร้านเล็กๆของผมนะครับ
เออ อืม
สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเป็นร้านของดีสี่สองศูนย์นะครับตอนนี้เปลี่ยนโลโก้ใหม่อย่างเท่อะ
ใช่ อืม
โดนโลโก้มาโคตรเท่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับไปไว้เจอกัน